ที่กองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดแถลงข่าวการจับกุม 3 เครือข่ายตำรวจปสเร่งเดินหน้ากวาดล้างจับกุมและขยายผลเครือข่ายการค้ายาเสพติดรวมทั้งการสกัดกั้นลำเลียงยาเสพติดจากประเทศเพื่อนบ้านไม่ให้เข้าสู่พื้นที่ชั้นในและชุมชนในการทำลายเครือข่ายยาเสพติดให้ครอบคลุมคดีแรกเจ้าหน้าที่ตำรวจบูรณาการร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจับกุมนายใจอายุ 45 ปีได้ที่บริเวณถนนทางหลวงชนบทหลักกิโลเมตรที่ 20 ตำบลเวียงอำเภอเทิงจังหวัดเชียงรายซึ่งก่อนจะจับกุมทางตำรวจได้รับแจ้งจากเครือข่ายยาเสพติด ว่ากลุ่มชาติพันธุ์มีการลำเลียงยาเสพติดจากพื้นที่อำเภอเมืองเชียงรายเพื่อนำไปพักคอยในพื้นที่อำเภอเทิงจังหวัดเชียงรายก่อนที่จะส่งต่อให้กลุ่มลำเลียงยาเสพติดเข้าสู่พื้นที่ตอนในของประเทศรวมยาบ้า 3,500 มัดจำนวน 7 ล้านเม็ดคดีที่ 2 จับกุมนายมานพภูมิลำเนาตำบลรวมไทยพัฒนาอำเภอพบพระจังหวัดตากสืบเนื่องจากได้รับแจ้งจากสายลับว่านายมานพกับพวกมีพฤติการลำเลียงยาเสพติดจากพื้นที่ภาคเหนือไปส่งมอบให้กับลูกค้าในพื้นที่ภาคกลางและปริมณฑลเบื้องต้นตรวจยึดยาบ้า 604 มัดจำนวน 1,208,000 เม็ดส่วนคดีที่ 3 ร่วมกันจับกุมผู้ต้องหา 3 คนคือนายชูวิทย์นายจีรวัฒน์และนายอภิเดชได้ที่บริเวณพื้นที่อำเภอเมืองสระบุรีจังหวัดสระบุรีหลังจากสืบทราบว่ากลุ่มผู้ต้องหามีพฤติการร่วมกันลำเลียงยาเสพติดจากพื้นที่ทางภาคอีสานไปส่งให้กับลูกค้าในพื้นที่จังหวัดสระบุรีและพื้นที่ใกล้เคียงเบื้องต้นตรวจยึดยาบ้า 3,200 มัดรวมจำนวน 6,400,000 เม็ด